ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยค่ะ จะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะคะ ก็คือตู้เนี้ยจะกว้างอยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ กว้างด้านหน้านะคะ อยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ ด้านข้างนี่อยู่ที่ สามสิบห้า เซนค่ะ อ่า ตรงกลางนี่สามารถถอดได้นะคะ สามารถเอาออกได้นะคะ อ่า ลูกค้าจะเอาออกหรือเอาเอาเอาออก ถ้าสามารถจะขายเหมือนจะขายข้าวมันไก่ก็สามารถออกได้ จะขายก๋วยเตี๋ยวก็เอามาใส่ได้ค่ะ ความสูงตรงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ค่ะ กว้าง แปดสิบ สูง เจ็ดสิบ กว้างด้านข้างคือ สามสิบห้า เซนค่ะ ชั้นบนวางของได้ค่ะ ชั้นล่างมีที่แขวนของค่ะ ที่แขวนค่ะ ลูกค้านำไปใส่กระจกเองได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามไม้พาเลทอ้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ